อย่าบอกนะ เอาศพมาฝังอะ ฝังที่ไหนล่ะ โอ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ย อยู่ตรงนู้น Dead by Studio สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกมที่ชื่อว่า Real Story from the Grave หรือเรื่องจริงจากหลุมศพ นี่เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะฮะเขาทำออกมา สอง อี พี ด้วยกันฮะ เอาละฮะ เราไปดูกันนะครับว่า Real Story from the Grave Volume ที่หนึ่ง หรือ อี พี ที่หนึ่ง นั้นมันจะมีเนื้อหาเป็นแบบไหนนะครับผม ไปกันเลย อุ๊ย ดูภาพ ได้อารมณ์จริงๆ เราอยู่ตรงไหนนี่ กลางตึก ในซอยเปลี่ยว เงียบสงัดอีกแล้ว วิ่งได้ไหม ยังวิ่งไม่ได้ ไป เดินไปก่อน เงียบมากเลย ตอนนี้ สองข้างทาง เราถืออะไรมาเนี่ย อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย ผมมองไม่ออก ขวามืด ซ้ายทางตัน ตรงนี้มีรถ เดี๋ยว ไงอะ ได้ทำอะไร เฮ้ย เอาศพวางไว้ข้างหลังรถ ทำไมต้องมีศพด้วย เปิดเรื่องมาก็เอาเรื่องเลย แล้วไง คงต้องขับรถออกไปแน่นอน ใช่ไหมล่ะ เข้าไม่ได้ หรือว่าตรงนี้วะ โอเค เปิดประตูรถ มันจอดรถเหรอ อุ๊ย อะไรอะ เต็มไปด้วยความมึนงง มีใครนั่งอยู่ตรงนี้ นี่มันคือปั๊มหรือเปล่า ต้นไม้ที่ดูน่ากลัว คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน นายโอเคหรือเปล่า นายดูซีดเซียว แล้วไงอะ คนที่เป็นคนนะครับ ถ้าเราเป็นฆาตกรแล้วคงไม่สนใจ เราจะทำอะไรต่อล่ะ นี้ อ๋อ เปิด เติมน้ำมัน เติม วิ่งมา จนน้ำมันหมดถังเลยโอ้เติมนานมาก นี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับนี่ว่าเราเป็นฆาตกรหรือเปล่าหรือว่า เรา เผลอไปทำอะไรผิดมา ถึงต้องอุ้มศพมาใส่ท้ายรถแบบนี้ ไปสิ เอา ไม่ให้ไปเว้ย ต้องไปคุยกับไอ้นี้แน่เลย ทำอะไรต่อ เออระวังข้างนอกนั่นด้วย ระวังทำไมอ่ะ ไปละ ขับรถต่อ มาจอดที่ไหนล่ะ กลางทางอีกแล้ว อย่าบอกนะ เอาศพมาฝังอ่ะ หยิบออกมา ฝังที่ไหนล่ะ แถวนี้เหรอ โอเคตรงนี้มันเหมือนให้เราเดินได้ ต้องมองหา โอ้โหแล้วเข้ามาในป่าที่แบบ ต้นไม้ดูไม่มีใบสักใบเลย นี่เราวิ่งไม่ได้นะครับนี่ ผมต้องค่อยๆเดิน มีเสียงลมมาแล้วลมอะไรเอ่ย ลมอะไร เฮ้ย ทิ้งแม่น้ำเหรอ อ่ะ วางศพในเรือ พายออก พายไปที่ไหน ไปพายไป ไม่รู้ว่าพายไปที่ไหนนะครับนี่ เฮ้ย อะไรวะ ประภาคารเหรอ ท้องฟ้ามีดาวเต็มเลย แต่คืนนี้ไม่ใช่คืนแห่งความโรแมนติก มันเป็นคืนค่ำคืนที่น่าสยดสยอง เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เหมือนมีอะไร เงาอะไรยืนอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะน่ะ อุ้ย เสียงอะไร มา หยิบศพขึ้นมา ก็น่าจะเป็นประภาคารแหละอย่างนี้ เดินขึ้นไป เสียงอะไรหอนอยู่ เอาศพมาทำอะไรวะเนี่ยบูชายัน หรือเปล่า เรื่องราวมันเต็มไปด้วยความสงสัยนะครับนี่ อะไรวะ เข้าไปข้างใน เสียงร้อง ก็ต้องเดินขึ้นละมั้ง ขึ้นได้ปะเนี่ย ไม่ได้เหรอ อ้าว เดินขึ้นไม่ได้ ให้ไปไหนอะ เมื่อกี้เรามาจากประตูนี้ใช่ไหม ประตูนี้ไปไม่ได้ หรือยังไงวะเนี่ย ต้องวางศพก่อนปะเนี่ย โอเค วางบนโต๊ะ ฮะ ทำไมดุกดิกอะ ไม่ตายเหรอ อุ๊ย แล้วไง ออกเหรอ หรือไงวะ ออกไม่ได้ ไอ้ศพมันจะเคลื่อนไหวอยู่ ขึ้นได้หรือยัง ขึ้นได้แล้ว ขึ้นดูดิ โต๊ะนี้ไม่มีอะไร โต๊ะเปล่า ขึ้นไปดู ให้มันรู้ ว่ามันคืออะไร มีเตียงนอน เอ้า มีโต๊ะบางทาง มีเตียงอยู่ เดี๋ยว ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย กุญแจ ได้กุญแจมา ประตูข้างล่างแน่ๆ อ่ะ หยิบศพมา มันไม่ใช่ศพนะครับนี่ มันมาถึงตรงนี้แล้วมันดิ้นได้เฉยเลย เข้าห้องนี้แน่เลย มีอยู่ห้องเดียว เข้าไป นี่ห้องใต้ดินเหรอ อะไรเนี่ย สิบสองกันยายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ทั้งหมดมันเป็นความผิดของผม มีอีก สิบเอ็ด มกราคม หนึ่งเก้าเก้าแปด ผมยอมรับงานนี้ที่ประภาคาร ผมอยู่คนเดียวที่นี่ ผมคิดถึงพวกเขา หมายความว่าไงวะ นี่ล่ะ ยี่สิบ อุ๊ย เสียงอะไรวะ ยี่สิบ มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด เอ็ดเวิร์ดบอกผมเกี่ยวกับหมอคนนี้ เธอชื่อคริสตินวิลลาร์ด ผมจะพยายามโทรหาเธอ โอ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ย อยู่ตรงนู้น เดี๋ยว อันนี้อะไรวะ ยี่สิบสาม มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด หมอพูดว่าเธอสามารถนำพวกเขากลับมาได้ ผมเข้าใจ ผมไม่มีทางเลือก ใกล้แล้ว ใกล้ถึงตัวมันแล้ว สามสิบ มิถุนา หนึ่งเก้าเก้าแปด เธอทำมันได้แล้ว ผมไม่รู้ว่ายังไง แต่พวกเขามีชีวิต ยังไงล่ะ ยังมีอีกเหรอ อุ้ย สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด มันมีบางสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับพวกเขา เอาศพมาให้กินเหรอ เอ้ย เอาคนสดๆมาให้กินเหรอวะ หรือไง ใครเนี่ย กินอะไรอยู่เนี่ย อุ้ย ศพเพียบเลย กินเนื้อสดเหรอ นี่อะไรอ่ะ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้า ผมทำแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ผมไม่อยากจะให้อาหารพวกเขาอีกแล้ว แต่มันมีสิ่งสุดท้ายที่ผมจำเป็นต้องทำ คือเรียกว่าแล้วนี่มีลูก ผู้ชายผู้หญิงเหมือนจะอุ้มเด็กอยู่ด้วยนะครับนี่ เอาไงอะ เอาวางที่ไหนอะ นี่คือสิ่งสุดท้ายหรือเปล่า วางไม่ได้ตรงนี้ ให้วางตรงไหนวะ แขวนวะ นี่เหรอ เฮ้ย แขวนคริสติน แขวนแล้วยังไงต่อ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย เอาเชือกมา แล้วไงต่อ ก็อย่าบอกนะ แขวนอะไร เฮ้ย จบชีวิตเหรอ จริงปะเนี่ย เอ้า ไม่มีทางเลือกเหรอ ดูดิ ออกได้ไหมอะ มันให้ออกหรือเปล่า โอ้ ไม่ให้ออกด้วย หรือนี่คือจุดจบ มันไม่ให้ทำอะไรเลยครับ ผมเสียใจ นี่น่าจะเป็นใครวะ เดี๋ยว เป็นเมียกับลูกที่อยู่ในรูปหรือเปล่า I'm sorry แล้วศพคริสติน เดี๋ยวก่อน คริสติน คริสตินเหรอ มาดูวันนี้ ไหนว่าเมื่อกี้มันมีโน้ตที่เกี่ยวกับคริสติน เอ็ดเวิร์ดบอกผม ยี่สิบ มีนา เอ็ดเวิร์ดบอกผมเกี่ยวกับหมอคนนี้ เธอมีชื่อว่าคริสตินวิลลาร์ด ผมพยายามที่จะโทรหาเธอ หมอเหรอ แล้วคริสตินเป็นหมอ หมอผู้หญิง แล้วทำไมต้องเป็นคริสตินวะ แล้วไงเนี่ย สรุปแล้ว ไม่มีจุดจบอย่างอื่นเลยนอกจากอันนี้เหรอ จบไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้มี jump scare แต่อย่างใด แต่มันเป็นความโศกเศร้าเสียใจของชายคนหนึ่งที่น่าจะสูญเสียเมียและลูกจากเหตุการณ์อะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และหลังจากนั้นเมียและลูกก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน อี พี ที่สองแล้วกันนะครับว่ามันจะมีเนื้อเรื่องอะไรที่มันขยายปมตรงนี้อีกหรือเปล่านะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปกันจนจบนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ช่อง TMCGS ด้วยแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย